พูดออกหน้ากล้องยังไงให้จูงใจคนดู 1 ก็คือต้องมีความมั่นใจค่ะ เวลาที่คุณออกมาพูดหน้ากล้อง คุณจะต้องมีความมั่นใจนะเวลาที่คุณมั่นใจมันจะทำให้น้ำเสียงของคุณนะคะ หนักแน่นแล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วมันจะทำให้สามารถจูงใจคนดูได้ 2. ต้องมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ คุณพูดออกหน้ากล้องมีความมั่นใจแล้วนะคะ คุณจะต้องดูแลเอาใจใส่บุคลิกภาพของตัวเองด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมที่จะยิ้มนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือต้องมีการยกตัวอย่างค่ะ เวลาที่คุณออกมาแบ่งปันอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณพูดถึงอะไร คุณควรที่จะมีตัวอย่างประกอบการพูดของคุณด้วย จะทำให้คนดูเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็เข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะออกมาพูดหน้ากล้องให้จูงใจคนดู คุณต้องมีความมั่นใจ ต้องมีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็อย่าลืมยกตัวอย่างประกอบการพูดของคุณด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ